อืม คืองี้นะครับ คุณตู้เย็น อย่างที่เห็นหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมา ประตูตู้เย็นมันถูกเปิดแช่ไว้ตลอดเวลาเลยอะคือมันเปลืองไฟอะครับ อยากให้ช่วยปิดประตูตู้เย็นบ้างได้ไหมอะไว้ถ้าผมจะหยิบของเดี๋ยวผมเปิดเองอะ ที่จริงฉันก็ปิดประตูตู้เย็นทุกวันนะนะ แต่พวกเจ้าไข่ เจ้านาว เจ้าก้อน มันชอบแอบช่วยกันเปิดออกมาทุกทีเลยอะฉันก็เลยขี้เกียจจะปิดละ ช่างมัน
เฮ้ยปิดประตูตู้เย็นแล้วมันอึดอัดนะเว้ยไอ้มนุษย์แกลองมาปิดประตูนอนในตู้เย็นสักวันไหมเล่าจะได้รู้เฮ้ย
บ้าเข้าไปนอนได้ไงวะ อะไรวะไอ้มนุษย์ แกก็หาผลประโยชน์จากพวกเรา เอาพวกเราไปทำคลิปลงเพจลงช่องได้ตังค์นั่งเยอะแล้ว ก็น่าจะตามใจกันหน่อยดีวะเฮ้ย ผมว่ามนุษย์รวยเละแล้วแน่ๆเลยครับ แต่แกล้งทำเป็นจน
เฮ้ยจริงดิ
อืม รวยเลยเลยเล่าเฮ้ย โดนปิดกั้นเป็นว่าเล่นเลยดิ เฮ้ย เอานะ เฮ้ย เพื่อนกันไงก็ช่วยๆกันหน่อยเถอะ ปิดประตูตู้เย็นเถอะ จะได้ช่วย save ค่าไฟลงหน่อย เฮ้ย นี่มันจะปิดกั้นสุนทรียภาพกันเกินไปแล้วนะเว้ยไอ้มนุษย์
เออถ้าเปลืองไฟนะก็ไปลดค่าไฟตรงอื่นเอาดีวะเฮ้ยคอมอ่ะไม่ต้องเปิดทุกวันก็ได้
อ้าวเฮ้ยก็ต้องใช้ทำงานนี่หว่า ไฟเฟยไม่ต้องเปิดหรอกเลี้ยงหิ่งห้อยเอา
เจ เอ วี อ่ะอย่าดูเยอะเผาๆบ้าง
relax เว้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ยพูดอะไรวะ เอาไงดีวะเอ้ยคุณตู้เย็นครับยังไงคุณตู้เย็นก็เป็นเจ้าบ้านมีอำนาจเด็ดขาดอยู่แล้วปิดประตูไปเลยครับอย่าไปยอมให้เจ้าพวกนี้มันเปิดประตูตู้เย็นตามใจชอบได้อีกยังไงเจ้าไข่ไอ้นาวเจ้าก้อนมันก็อาศัยคุณตู้เย็นอยู่อ่ะคงไม่กล้ามีปัญหาหรอกครับอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่
อืมแล้วคุณตู้เย็นจะเอาอะไรก็บอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ให้ผมทำความสะอาดตู้เย็นทุกอาทิตย์เลยก็ได้ครับ
ฉันคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ มนุษย์ มันจะดูเป็นการโหดร้ายเกินไปอ่ะ อืม กับประชากรในตู้เย็นของฉันนะนะ
เฮ้ยแต่ถ้าปล่อยให้เปิดประตูตู้เย็นแช่ค้างไว้อย่างเงี้ยค่าไฟมันก็แพงลิ่วแล้วถ้าผมหาตังค์จ่ายไม่ไหวขึ้นมาเดี๋ยวก็โดนตัดไฟกันยกบ้านอ่ะนี่ก็ซวยกันหมดเลยนะทีเนี้ยเออเอาดิเอางั้นมาล่ะ
อ๋อ นี่นายขู่ฉันเหรอมนุษย์ ไม่ต้องรอให้ถึงตอนนั้นก็ได้งั้นฉันชิงหยุดการทำงานตอนนี้เลยดีกว่า เอาให้หมูให้ผักเน่าให้หมดตอนนี้เลย เอาปะล่ะ
จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
คุณตู้เย็นเอาจริงแล้วเฮ้ยโหทีนี้ของเน่าหมดเสียตังค์ซื้อใหม่เลยนะเว้ยไอ้มนุษย์
เฮ้ยช่วงใกล้ปลายเดือนด้วยนะเว้ยเอาปะล่ะจะวัดปะล่ะเฮ้ย เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยโหเฮ้ยนี่มันรวมหัวกันนี่หว่าไม่ยุติธรรมเลยเว้ยฉันก็เป็นเจ้าของบ้านนะเว้ยเดี๋ยวฉันจะร้องไปที่รายการเหินกระแสเพจสายไฟต้องช็อตไปออกคนดำนั่งเพลียด้วยเดี๋ยวร้องไปที่คุณพฤหัสลุยชนข้าวด้วยพูดเลยหิวข้าวเลยว่ะเฮ้ยอย่าทำให้มันยุ่งยากดิวะให้เปิดประตูตู้เย็นไว้เหมือนเดิมแบบนี้ดีกว่าไอ้มนุษย์
ใช่คิดดูดีๆถ้าพวกฉันอารมณ์ดีมีความสุขแกก็จะได้คลิปสนุกๆไปลงช่องลงเพจใช้ทำมาหากินนะเว้ย
รีบไปทำงานหาตังค์มาจ่ายค่าไฟดีกว่าครับโอ้ย เอาวะทำงานเว้ย
เออ
เฮ้ยทำงานเว้ยทำงานไปหืมอะไรใต้ประตูน่ะเฮ้ยบิลค่าไฟมาแล้วนี่หว่าเฮ้ยไหนเปิดดูดิมนุษย์เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะเนี่ยพันห้าจะวายหมื่นห้าเฮ้ยชิวชิวสิวสิวชิวบ้านป้าพวกเองอะดิเฮ้ยปิดประตูตู้เย็นเดี๋ยวนี้เว้ยไม่ต้องเปิดแช่แล้ว
ว้าย ชิวชิว เฮ้ยไม่เอาเว้ยเปิดไว้เหมือนเดิมนี่แหละ
เออถ้าอยากให้ปิดก็ไปฟ้องเอาเว้ยไอ้มนุษย์ไปทำงานหาตังค์จ่ายค่าไฟไปเฮ้ยนี่มาอะไรวะเนี่ยไก่แค่ปิดประตูตู้เย็นเว้ย
ไปทำงานหาตังค์จ่ายค่าไฟเลย